โรคเบาหวานค่ะเป็นโรคที่คนไทยและคนทั่วโลกเป็นกันมากในอุบัติการและเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะในแต่ละวันนะคะจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ที่ สองร้อย คนหรือ แปด รายต่อชั่วโมงในประเทศไทยค่ะมียอดผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานค่ะอยู่ที่ปีละกว่า แปดพัน คนและยังระบุอีกด้วยนะคะว่าคนรุ่นใหม่นั้นค่ะมีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานได้มากยิ่งขึ้นด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ โรคเบาหวานนะคะเป็นโรคที่เรื้อรังและยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะการรักษานะคะจึงทำเพื่อเพียงรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้ใกล้เคียงกับระดับปกติให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงความดันโลหิตไขมันในเลือดและป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนค่ะด้วยเหตุนี้นะคะการเลือกรับประทานอาหารค่ะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะแต่จะทำอย่างไรล่ะคะในเมื่อแต่ละวันนะคะเราไม่ได้มีเวลาที่มากพอค่ะที่จะจัดเตรียมอาหารในแต่ละมื้อค่ะเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหารไกลโคเวลนะคะจึงถูกสร้างมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะเพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการและมีสารอาหารนะคะที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหารไกลโคเวลค่ะยังประกอบไปด้วยโคลินและอิโนซิทอลค่ะที่ป้องกันการสะสมของไขมันและช่วยนำไขมันและคอเลสเตอรอลไปใช้นะคะแล้วก็ยังช่วยสลายและป้องกันการก่อตัวของไขมันค่ะวิตามิน ซี อี เอ และซิลิเนียมนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะที่มีประสิทธิภาพที่สูงช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆได้อย่างดีค่ะโดยเฉพาะเบต้าเซลล์ในตับอ่อนและช่วยต้านการบาดเจ็บของเซลล์ประสาทมีวิตามิน บี รวมค่ะซึ่งจะช่วยให้การนำกระแสประสาทนั้นเป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีส่วนผสมของโครเมียมค่ะซึ่งพบว่าสามารถช่วยให้การควบคุมระดับน้ำตาลนั้นดีขึ้นเพิ่มความไวในการตอบสนองของอินซูลินค่ะ วันนี้ออมสินค่ะมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้นะคะกับโปรรักโลกค่ะหนึ่งกระป๋องสองถุงฟอยล์จากราคาปกติค่ะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะคุณสามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาและร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำค่ะหรือจะเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ค่ะที่ Lazada และ Shopee หรือใครที่ต้องการนะคะที่จะสั่งซื้อค่ะและขอคำแนะนำทางด้านโภชนาการก็ไปได้เลยนะคะที่ศูนย์โภชนะโปรเวลหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเวลนิวทริชั่น ดอท คอม ไลน์ ซี วี แอล เก้าห้าเก้าสี่ ค่ะหรือโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ใช้บางส่วนกันค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีอาการรู้สึกว่ากระหายน้ำคอแห้งอยู่ตลอดนะครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะช่วงหลังๆเนี่ยครับมันมีอาการเหนื่อยเพลีย หน้ามืดตามจะเริ่มมีอาการพร่ามัวเวลาทำงานอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมึนหัวอยู่ตลอดเวลาก็เลยไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจร่างกายนะครับแทบจะไม่เชื่อเลยเพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนสุขภาพดีมาตลอดคุณหมอบอกว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงถึงสองร้อยหกสิบเอ็ดแล้วคุณหมอก็บอกว่าคุณ เป็นเบาหวาน โอ้พอได้ยินคำนั้นแล้วรู้สึกตกใจมากเลยครับเพราะได้ยินกับเรื่องราวที่เพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย อันตรายถึงขนาดที่จะต้องตัดมือตัดแขนกลัวกันไปใหญ่เลยครับคราวนี้ไม่รู้ทำไงผมก็เลยกลับมาที่บ้านก็เล่าให้ที่บ้านฟัง โชคดีนะครับที่ว่าที่บ้านเนี่ยเข้าใจแล้วเขาก็เป็นห่วง เขาก็เลยทำอาหารอะไรให้ทานตลอดในสิ่งที่มีคุณค่าจนนะครับเจ้าลูกสาวคนโต ก็เลยแนะนำนะครับไกลโคเวลมาลองทานไปนะครับมันมีรสชาติคล้ายข้าวโพด ทานง่ายมากเลยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าแทนอาหารได้เลย พอทานไปก็มีความรู้สึกว่าประมาณสักเดือนหนึ่งอาการต่างๆอ่ะผมไปถามคุณหมอดูนะครับปรึกษาคุณหมอบอกว่าน้ำตาลไขมันคอเลสเตอรอลกลับมาดีขึ้นแล้วก็ปกติมากก็รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลังจากนั้นพี่ก็สมัครเป็นสมาชิกของโปรเวลสมัครง่ายมากครับเพราะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหากมีโปรอะไรดีๆทางเจ้าหน้าที่ก็จะโทรมาแจ้งดีใจมากครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้รู้สึกอบอุ่นและก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งดีๆสิ่งนี้ครับ
หากตัวท่านค่ะหรือคนใกล้ชิดเป็นโรคเบาหวาน มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ หรือมีความต้องการค่ะที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือใครที่บอกว่ามีปัจจัยเสี่ยงค่ะที่จะเป็นโรคเบาหวาน เช่น โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง หรือมีประวัติคนในครอบครัวค่ะที่เป็นโรคเบาหวาน และกำลังมองหาตัวช่วย ที่ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย มีสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ วันนี้ออมสินนะคะมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้กับโปรรักโลกค่ะหนึ่งกระป๋อง สอง ถุงฟอยล์จากราคาปกตินะคะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ลดเหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาและร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำค่ะ สั่งซื้อออนไลน์ที่ Lazada และ Shopee หรือสั่งซื้อค่ะ พร้อมขอคำแนะนำทางด้านโภชนาการที่ศูนย์โภชนะโปรเวล หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเวล นิวทริชั่น ดอท คอม ไลน์ ซี วี แอล เก้าห้าเก้าสี่ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ค่ะ